อืม กระเทียมทำไมบอกให้ฉุนวะ
ดมอะไรตะเกียบ <laughs> ดมจนจะติดปาก
ดมกระเทียม
อืมตำอะไรก่อน
ปลาให้มันป่นก่อน
ตำปลาใส่กระเทียมลงไป
อืม กระเทียม
ทำอะไรกันเนี่ย
น้ำพริกน้ำปู
น้ำพริกน้ำปู เดี๋ยวก่อน น้ำพริกน้ำปูทำไมแม่ไม่ใส่พริกก่อนล่ะ
ใส่ทีหลังก็ได้พริก
แม่บอกพริกใส่ทีหลัง
กระเทียมก่อน ใส่ตำจะได้หอม
ตำจะได้หอมหอม นี่ น้ำพริกน้ำปูกินกับผักลวก ผักลอย ใส่อะไรก่อน
พริก ใส่พริกแล้ว
อ๋อพริกขั่วกันน่ะ
พริกขั่ว
พริกขั่วแต่ว่าตำปลาให้ละเอียดก่อนสับตำกระเทียมก่อนแล้วค่อยมาใส่พริก
อืม อืม
ใส่พริกหลายมันเผ็ดกะ
ใส่พริกหลายเผ็ดพริกเผ็ดที่สุดๆเลยล่ะ
เผ็ด เผ็ดที่สุดๆเลยเหรอ
หาพริกเล็กก็มันก็ พริกใหญ่มันก็ไม่มี นี่ก็พริกเล็ก
อืม
ละเอียดยากจะตายพริก
เหนื่อยไหมล่ะตำอ่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกแต่
ไม่เหนื่อยอ่ะไม่เหนื่อยก็ทำไป
มันยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่เลย
อะไรเป็นเม็ด
พริก มันยังไม่ละเอียด เป็นเม็ดกันเวลาตัก ติดกันเป็นแถวอีก
ก็อร่อยกะ กินพริกเส้นหนึ่งก็ติดมาเป็นแถวเลยอ่ะ
หูเดือดแล้วไม่รู้เด้อเนี่ยพริกเนี่ย
เดี๋ยวก่อนหูเดือดคืออะไร
เออ
หูเดือดคืออะไร
หูเดือดก็คือว่ามันเผ็ด
อ๋อ
เผ็ดจนหูเดือด
<laughs> ใช้วัยรุ่นตำน้ำพริกให้กินน้ำพริกน้ำปู เป็นอาหาร พื้นบ้าน ของจังหวัด สุโขทัย ใช่ไหมแม่
อืม
แม่พูดไม่เพราะแม่เอื้อ <laughs> พูดว่าเพราะหน่อยดิ
อืมดมก่อนนะ
ดมก่อนโอ้ยดมยังไงจมูกจนจะติดครก
หอมไหม
หอมกะ
หอม มันเป็นปลาทอดเลยอะ
ดูก่อนมันเป็นหอมตรงไหนเนี่ยมันมีแต่พริกกับปลา ไม่ได้ใส่หอมไม่ใช่เหรอแม่
หอมไม่ได้ใส่ใส่แต่กระเทียม
เอาเมื่อกี้หามทำไมบอกหอม
หอมว่ามันหอมหรือเปล่าน้ำพริกเนี่ย
อ๋อแล้วไป สีหน้าคนตำ
พอแล้ว
เอ้า
ละเอียดแล้วเนี่ยเนี่ย
มัน ไม่ใช่น้ำพริกปลาเหรอเนี่ยมันไม่เห็นมีอะไรเลยมีแค่พริก กระเทียม
อืม
ปลาป่นไม่ใช่ปลาป่นเนี่ยปลาทอด
ปลาทอด
อ่าปลาทอดแล้วไงต่อ
ปลาปลาจืดทอด
ปลาจืดทอดปลาห้ามเค็มเด้อ โอ้นั่นมันมีที่เด็ดละ ไหนดูก่อนดูก่อนอะไรอ่ะ
ไหนอะ
เหมือนอะไรก็ไม่รู้อุฉุนนะ ไหนดมหน่อย กลิ่นเหมือนกะปิเลยแม่กะปิเหรอ
น้ำปู
น้ำปู
ไม่ใส่เยอะเลยมันจะดำ
อืม ไม่ไม่ใส่เยอะหรอกเพราะอะไรมันจะเปลืองเหรอ
มันจะดำมากไป
เอามันจะดำ <laughs> น้ำปูนี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอาหารพื้นเมืองเอาปูมาตำใช่ไหมแม่
อืมปูมาตำ
ตำใส่อะไร ถึงจะได้น้ำปูอ่ะใส่ตะไคร้ใส่ใบฝรั่งปะ
ใส่ใบฝรั่งใบตะไคร้
อ่าแค่นั้นเหรอสองอย่าง
อืมแล้วก็หมักไว้คืนหนึ่ง
หมักไว้คืนนึงแล้วก็มากรองเอาน้ำมันใช่ไหม
อืม
พอได้น้ำเราไปทำอะไรต่อ
กรองเอาน้ำนั่นแหละไปแช่ไว้คืนหนึ่ง
เออพอได้น้ำแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
ไปเคี่ยวเคี่ยวเป็นวันนู่นอ่ะ
เคี่ยวเป็นวันๆเลย เคี่ยวจนกว่ามันจะเป็นอย่างนี้เหรอแม่
อืม
โอ้ใช้ปูเยอะเนาะเป็นโอ่งเลยมั้งปูอะ
โอ้เป็นถังสองถัง
ปูเป็นถังเลย โอ้โห ใส่แค่เนี้ย สีเหมือนน้ำพริกกะปิเหมือนกันนะเหมือนกะปิ
ใส่เยอะไม่ได้หรอก
กลิ่นมันเหมือนกะปิมันเค็มไหม หนูชิมชิมน้ำปูเฉยๆได้ใช่ไหมเดี๋ยวขอขอชิมหน่อยใช้มือนี่แหละเราเป็นคนอนามัยจัด
ไม่มันน้ำ
นิดเดียวพอ หืม
เค็มนิดนิด
เค็มหน่อยเดียวแต่ว่า มันขมไหมแม่
ฮะ
ขมๆแล้วก็กลิ่นปูแรงมาก
ขมสิใบใส่สงสิใส่ผิวมะกรูดถ้าไม่ใส่
กลิ่นกลิ่นปูอ่ะ
ตัดเขากันไม่ได้เหรอ
ใส่อะไรนะผิวมะกรูด
อืม
แล้วตะกี้ตอนทำถามว่าใส่อะไรบ้างทำไมบอกว่าใส่แค่ตะไคร้กับใบฝรั่งอ่ะ
เวลาตำนั่นน่ะ
อ๋อ ตอนตำ เดี๋ยววันหลังต้องหาวิธีการทำน้ำปูมาฝากละ
โอ้ยจะไปเอาไหนปูเป็นใช้ปูเป็นเป็นถังๆเออ
ปูเยอะขนาดนั้นเลย อะถ้าปูสักห้าหกตัวได้จะได้ถึงถ้วยไหม
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ต้องทำไม่ต้องฝัน
ไม่ต้องฝันเลย
อืม
กำลังจะฝันนะกำลังจะนอนฝันอยู่เลยว่าทำน้ำปูสักปูห้าตัว อันนี้แม่สีเรือนบ้านเรา ไม่ใส่ครกตำไปเลยประคลุกน้ำอีกวัยรุ่น นี่เป็นสูตรใช่ไหม
มันใส่ตู้เย็นนานไป
อ๋อเรียกว่าเป็นสูตร
เอาละมันออกหน่อยหนึ่ง
เอาละ อืม
เอาน้ำใส่ทีหลัง น้ำ ใส่ทีหลัง เออ เละละ ไม่พออีกแล้วมั้งมันไม่ออกเลย ไม่ดำเลย
พอปะ
พอละ ใส่เยอะเดี๋ยวมันขม
แต่เมื่อกี้ตอนกินน้ำปูเปล่าๆมันมีความขมๆหน่อยๆนะย่าแต่กลิ่นปูแรงมาก
ไม่แรงมันก็ไม่หอมมาสิไว้เป็นสามปีแล้วเนี่ยรูปอ่ะเนี่ย
โอ้โหทำไมเก็บไว้นานจังสามปีเหรอ
ไม่บูดไม่เน่า
ไม่บูดไม่เน่าไว้ในตู้เย็นหรือไว้ข้างนอกตู้เย็น
ไว้ในตู้เย็น
ไว้ในตู้เย็นของในตู้เย็นนี่มันดีทุกอย่างเลยเนาะ
พอละดำละก็ดำอีกนี้ไม่ได้เดี๋ยวปูหมด เพราะเอามาหน่อยเดียว
ดำกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวปูหมด
ชูรสมาใส่น้ำปลามาใส่จบ
ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาเรียบร้อยเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อืม
อ๋อน้ำมันตะเกีย
นะ อืม ดูปลา
เขาทำเขาเคี่ยวเป็นน้ำนี่คือปีเดียวก็เน่าแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราทำเองใช่ไหม
ทำเองสามปีแล้วก็บอกกับสามปีแล้วเนี่ย
อ๋อทำเองสามปีแล้ว ถ้าหมดล็อตนี้จะได้กินอีกไหมล่ะ
นะ
ถ้าหมดล็อตสามปีนี้จะได้กินอีกไหม
ก็ไม่ได้กินละเขาไม่มีไม่มีปู
ไม่ได้กินละ ไม่มีปู ประเด็นคืออยู่กรุงเทพไม่ได้กลับไปหาปูละ
อืม ที่เขาดักขายดักอะไรนะก็ขอซื้อเขาก็ได้อยู่แต่ว่าเราไม่รู้เขาทำกันตรงไหน
อืม ใส่น้ำมะนาวด้วยไหมเนี่ยหรือว่าใส่แค่
ไม่ใส่
ไม่ใส่
ใส่ละมั้งคือรสเนี่ยไม่ใช่ว่า
ชูรสชูรส
ตัวหนังสือมันก็เลอะเลือนมันก็มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
อันนี้คือผงชูรสนะจ๊ะนะจ๊ะดูหน้าคนใส่ผงชูรสจะเกร็งไหม ใส่ใส่ผงชูรสลงไป มีกล้องอยู่ดูซิว่าจะใส่กี่ช้อนเอาใส่เท่านั้นเนาะ ใส่น้ำปลา
เอคนที่ตำส้มใส่จวกเลยเป็น หลายช้อน
เอาอันนั้นของอร่อยของแซ่บของนัว
<laughs> ใส่จวกเลยปลาโท
ไปพาดพิงถึงเขาอีกของอร่อยนะ เวลาเขาตำให้กินอร่อยบอกอร่อย อู้บ่เค็มกะ
ลืมไป
อู้อู้ลืมไป มีลืมอีกใส่น้ำปลาแล้วลืมคืออะไรเนี่ย
ลืมใส่น้ำปลาเยอะ
อืม
น้ำมันไม่พอเนี่ยเดี๋ยวใส่อีกเนี่ย ต้องเอาน้ำใส่อีกหน่อย
หุยเนี่ยกำลังดีกำลังข้นดีเลยไม่ไม่เหลวเกิน
ยังไม่ได้ชิมเลย
อร่อยกะ
อืม
ร่วงแล้วน่ะ
จะเค็มไปหน่อย
อร่อยแล้วใช่ไหมขอชิมหน่อย
ขอน้ำน้ำใส่หน่อยนึงเค็ม
เค็มเหรอ
อืม
เอามือแตะเอาเด้อ
เผ็ดว่ะแต่ก็ไม่เผ็ดมาก
อืม ไม่เห็นเค็มเลยแม่ พอดีแล้วอร่อยแล้ว
แน่ใจ
จริง อร่อยแล้ว
เตรียมจะใส่น้ำแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวอร่อยแล้วอร่อยแล้วใส่น้ำดอก
เอาช้อนตักสิอะ
อืม ไม่เค็มหรอก พอดีแล้ว แม่จะใส่น้ำเพิ่มพอดีแล้ว กินกับผักพอดีเลย เรียบร้อยแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือเสร็จแล้วตักใส่ถ้วยก็เสร็จเลย
อืม
น้ำพริกน้ำปูจังหวัดสุโขทัยจ้านี่
เออมีล้างหอมผักชีมาใส่หน่อยนะมันจะอร่อย
หม่อม ใส่หอมผักชีพร้อม
อืม
กินคู่กับผักอร่อยเลย
ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็รับประทานอย่างเอร็ดอร่อยค่ะแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์กันทั้งครอบครัวเลย ใครยังไม่เคยกินไปหาลองกินดูเด้อแซ่บจริงๆ ขอบคุณค่ะ